ดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะในแนวทางฮานอย3นอยนะคะ พี่น้องจ๋าสูตรวัดใจ3นอยนะคะ ก็สำหรับวันที่ 11 นะคะ พี่น้องจ๋าไปชมกันพร้อมๆกันเลยนะคะ พี่น้องว่าเข้าหรือหลุดนะคะ พี่น้อง สำหรับวันที่ 11 เดือน 5 ปี 64 นะคะ แนวทางรอบพิเศษนะคะ 26 นะคะ ดูคร่าวๆแล้วไม่มีนะคะ พิเศษ 077 อีกนะคะ พี่น้องจ๋า7นี้เด้งๆเลยนะคะ ไม่มาอีกนะคะ รอบปกตินะคะ 13 นะคะ 13 ไปแตกสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรวัดใจของเราไม่มานะคะ ส่วนรอบปกตินะคะ 70 นะคะ มาตัววิ่งเนาะ ไม่เข้านะคะ ส่วน 61 นะคะ ไม่มานะคะ ส่วนรอบ VIP นะคะ 01 01 มา 2 เด้งนะคะ ไม่มาสรุปแล้ว 8 กับ 4 83 นี่ไปรอบเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจ๋า 83 ไปรอบเฉพาะกิจนะคะ ส่วน 4 ของเราไม่มาสักกระรอบเดียวนะคะ มาวิ่งนะคะ น่าเสียดายนะคะ วันนี้หลุดนะคะ สูตรวัดใจหลุดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ที่ตามสูตรวัดใจด้วยนะคะ ไปตามลุ้นกันต่อนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ พูดผิดพูดถูกก็แอดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ พี่น้อง ก็ริ้นรัวๆแล้วนะคะ สำหรับวันที่12 เดือน 5 ปี 64 นะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตรวัดใจ3นอยเจาะให้2ตัวบนล่างนะคะ เด่นนะคะ เด่น4กับ1นะคะ วิ่ง8กับ9นะคะ ก็ มาเจาะ4กันนะคะ 40 41 42 ตัวเด่นก็จะมีอย่างละ 5 คู่นะคะสำหรับพี่น้องที่งบน้อยนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับพี่น้องที่งบมากก็รูดได้เลยนะคะ 43 44 นะคะ พี่น้องก็ เดี๋ยวจะเน้นให้ตัวที่แอดชอบนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะมี1 1 1 นะคะ 12 17 18 19นะคะไปกลับด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องเพียรชาแนลนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเน้นให้นะคะ เขียนไว้ก่อนเผื่อไม่ถูกพี่น้องได้ตามมาด่าถูกนะคะพี่น้องจ๋า ค่ะว่าไปนะคะแก้เครียดนะคะพี่น้อง แอดเพียรพารวยชาแนลนะคะเน้นรูดตัวไหนใช่ไหมคะ เน้นรูด 4นะคะพี่น้อง เน้นรูด4 4 4เดี๋ยวไม่จังนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนตัวเอสชอบนะคะก็จะมีนะคะ41นะคะ43 44นะคะ ส่วนหนึ่งก็จะมีนะคะ ดีไม่ดีจะมาเบิ้ล11นะคะพี่น้อง11นะคะ17แล้วก็19นะคะพี่น้อง เน้นย้ำนะคะก็สูตรนี้เป็นสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตัวเลขอาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะรับชมด้วยความบันเทิงนะคะสำหรับพี่น้องที่ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ป้องกันการลืมนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ